สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ละแป๊บนึงครับโอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับขอต้อนรับสู่รายการของเราใช่ไหมครับวันนี้ผมก็จะมา เล่น Minecraft เอาเลยเกาะร้างธุรกิจอีกแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เราก็มาพิเศษอีกแล้วเป็นเช่นเคยนะ
โอเคมามามา
กิจเด skin นะฮะ
เปลี่ยน skin กัน
ก็เราจะมาทำเอ่อ
ทำสิ่งที่เรียก
ฟาร์มไก่อัตโนมัติของพี่เต้เอ็กซ์ไซเยอร์กันนะครับเดี๋ยวจะให้
ไม่ใช่ของพี่เต้หรอก มันมีหลายคนมากที่ทำซึ่ง
เออ
ให้เครดิตของพี่เต้เขาไปแล้วกันเพราะผมรู้จักพี่เขา
ใช่ครับ ใช่
แล้วผมมาปล้นของในนี้แป๊บเดียวจำได้ว่าเผาไว้
ก็น่าจะผมจะให้ เอ่อ ช่องที่เขาไว้ใต้คลิปนะ ผมอาจจะทำตามจิตนะผมผมไม่รู้นะเขาทำยังไง
แป๊บเดี๋ยวมาไปเอาอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก่อน ลืมไว้ในกล่อง
ระหว่างนี้ผมขอกินไอติมเลยแล้วกัน
เออไปเอาอุปกรณ์ก่อน ซึ่งอุปกรณ์นี้ต้าก็ยังไม่มีเหมือนกัน
นะอุปกรณ์อะไรอ่ะ
สิ่งที่เรียก สิ่งที่เรียกว่ากระจกไง
เออว่ะ
เนี่ย เอาทรายมาเผาแป๊บ
กระจก
เดี๋ยวเผาให้ เราเอามาสี่อันแล้ว
มีหนึ่งอันเนี่ยในกล่อง
เออ มีแค่ มีแค่นี้นะ
เอาเลยแล้วมันใช้กี่อันน่ะ
ใช้ ทั้งหมดสองอัน
อ๋อสองอันเหรอ
นี่แบบมายืนคาเตาเผากันเลยนะเนี่ย โอเคไปละ
อ้าวมันมันโอ้โห มันแย่งไปก่อนเลยเนี่ยจะหันมามองด้วย โอเคได้แหละ
กินเนื้อหมูย่าง โอ้โห ฝนก็ตกตกเมื่อกี้
ขอปิดฝนต่อ
เมื่อกี้อุตส่าห์ปิดไปแล้ว ฝนก็ยังอุตส่าห์ตก
พวกเราก็มานั่งเอ่อ เอฟ เค ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับไข่ไก่ก็เลยนะเยอะแล้วก็เลยแบ่งกัน หนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วแหละนะ
อืม ส่วนไอ้ต้านี้แบบมันโดดงาน
กิจมาเริ่มทำเหอะ
มันไปทำอะไรไม่รู้ ขั้นตอนแรก
ขึ้นไปตามเองครับ
วางกล่องแล้วก็จำได้แค่นี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วางกล่องดิ
ขอ อืมอืม
วางกล่องดิ เราถอดเซ็ตเกาะเด็ดแหละ
ของไม่มี
ไหนบอกว่าคราฟไปแล้วไง นี่ไข่ไก่ผมนะ อย่าโดนะ
เอาไปติดเราจะเอากล่องอะไรนี้ เอาไปเลย
จะจะโดกล่องเราเลยเหรอ
เนี่ยแหละที่เด็ดครับ
โอ้ย บาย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 
ได้หวีดมาด้วย นะ
วาง แล้วก็ต่อไปก็
เราก็คราฟกันเรียบร้อยครับ
ทำของที่โคตรเปลืองมหาเปลือง ต่อไปก็วางหินข้างหลังนี่
อ๋อ
เดี๋ยวบล็อก วาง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 ป่ะ
เอ้ย หินเหรอไม่มีหินแป๊บแป๊บแป๊บ
ใช้หินประมาณสี่สิบก้อนนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ ผมไม่ได้นับไว้ก็หาเองนะ
อย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำ
อ่ะ โอ้ไม่ได้เอาหินมาเหรอ
คลิปนี้ทำทำฟาร์มไก่เสร็จก็นะจบคลิปเลย
ฟาร์มไก่ แล้วก็ต้องรอไก่โตเพื่อแสดงให้เห็นว่ามันได้ผลน่ะ
ก็ก็
อืม จะ
อ่าเออก็เดี๋ยวผมก็บอกว่า
ระหว่างนั้นก็ไปเล่นอะไรรอ
นะ
ไอ้ต้าเพิ่งปรับเพิ่งทำเซตไปไม่ใช่เหรอ
นี่เลยทำเสร็จแล้ว
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เพิ่งทำเซตไปไม่ใช่เหรอ
นะทำเสร็จต่อ ควรทำเสร็จต่อครับมามามาเร็ว
มาวางหินเสร็จก็ วาง dispenser
เซอร์
อย่าบอกไม่ได้เอาใหม่นะ
ดับ
เออ ต่อไปก็แป๊บนะเปิดหนังสือ
เกือบไว้ เกือบ
เปิด
แล้ว
ดูแป๊บ อ่า
หาจังหวะนี้ผมเขียนจิม
วาง โอเค วาง copper ติดไว้กับ แป๊บ วาง copper ติดไว้กับ dispenser ตัวที่หนึ่ง หลังจากนั้นก็ วางไอ้ comparator หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ยขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคมาต่อเลยครับ
ต่อเลยนะครับ
มาต้าวางยัง
ฟังแล้ว
แล้วก็วาง cobblestone ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่า แป๊บ อ่า ดูก่อน
ค้างค้าง
วาง cobblestone เสร็จ แป๊บเดียวเราต้องทำตามวิธีที่จดไว้ในสมุด
ค้างบ่อยเลย รู้แล้วทำไมค้างบ่อย
ทำไม
โคตรเยอะเลยโปรแกรมติดแบบ
มันก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ด้วยส่วนหนึ่งนะ อืม เดี๋ยวนะวางไฟแดง แล้วก็
อ้าวอ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่ง ต้องใช้ redstone torch กี่อันเนี่ยสองอันเหรอเราก็ต้องไป craft อีก
เออดิ
จำ จำได้ครับจำได้
เนี่ยวางไว้สักข้างบนมันแล้วก็ โอ๊ยบอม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 
โอ้ย ค้าง
โอเค
อ้าวแล้วมาวางอ่ะก็ถือไว้
แป๊บนะ วางหินบนไฟแดง โอ้โห แล้วนี่เขียนซับเป็นไฟแดงเลย redstone torch ที่เขียนเขียนเขียนซับเป็นไฟแดงเลยเนี่ยไอ redstone torch อะ
ไฟแดง เร็วๆเดี๋ยว
แป๊บเดียวดิ ไฟแดงแล้ววางหินแดงไว้บนหิน
กินเวลาไปห้านาทีแล้วเนี่ย
โอ้โห นี่แน่ ตกตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
แล้วก็เออตกอีกแล้วอะไรนักหนา
อะไรเนี่ย
ตกแล้วโอเค
เลสโตเลยไม่ได้เอามาขิดอย่าเพิ่งวาง
โอ้ยเวรกรรม เดี๋ยวจะดูมันดูมัน ระหว่างนี้เดี๋ยวนะ ระหว่างนี้เราอ่านรอเลยมา แล้วก็วางหิน โอเค มา เดี๋ยวระบบ redstone จะจบแล้ว ระบบมันเล็กมาก ประเด็นใหญ่คือจะหาไก่จากไหน ดูมัน
โอเคแล้วเราก็มากันต่อเลย
วาร์ปมาเลย
ก็จะทำการว้ามาครับเป็นแบบที่ขี้เกียจมาก
โอเคมา
เร็วๆอ๋อเอ้ยไอ้เกียจแกวางทับตัวแล้วเนี่ย
เนี่ย ก็แค่วางเนี่ย
อ่า
รอบๆเนี่ย เออ
แล้วก็อะไรต่อ
แล้วก็วางหินข้างบนตรงนี้ แล้วก็ขอยืมที่แกแป๊บ
แล้วเนี่ยอันนี้อันนี้
เออ
เนี่ยแล้วก็วางหิน แล้วก็อะไรต่อ
แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็วาง redstone torch ตรงนี้อุ๊ย
อาจจะมีเกียรติพอแล้ว ไปแล้ว
ผิด ผิดครับ ผิด ผิดผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กิจ
ผิด redstone torch ค่ะ
แล้วดูมันเอาเปรียบแล้วก็ผมไม่มีที่ยืนให้ให้ทำแบบ
นี่ อย่างตรงนี้ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ เซิร์ฟกันแหลกเนี่ย
เราลื่นนะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเซิร์ฟให้กลายเป็นสองคนแล้ว
ก็บวเซิร์ฟ
จะได้ลื่นขึ้น
เดี๋ยวอันนึงกิจจะพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งทำอะไรนะ
เออ เยอะ เนี่ย ระบบ redstone จบแล้วเนี่ย
อย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวดูแป๊บเดียวระบบจบยัง
อย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอ่า
โอ้เรียบร้อยแล้ว โทรศัพท์ใครเนี่ย
ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยว นี่นายวางตรงนี้ซะเลยนี่
ละลายหมดแล้ว
เดี๋ยว หรือเปล่า โอเค เออตก เออ โอเคมา
อ่ะมาแล้ว
มาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูระบบให้ต้าก่อน ถูกเปล่าเนี่ย โอเค ระบบถูก มาหลังจากนั้นนะ
อาจจะมีเสียงยากโทรศัพท์นะครับโอ้โหวันนี้นี่ไม่รู้ทำไมอาจไม่ไม่ตรง
ต่อไปก็ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้
เอ๊ะมันหนูหนูแบบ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 
อย่างนี้
ก็มาสอนคุณทำไม่เป็น
อ่ะ มาช่วยช่วยช่วย
เออ
แล้วก็ต่อไปก็
เฮ้ยขอตัดคลิปแป๊บนะครับ
ต้ามันตัดคลิป แต่เราไม่ตัดนะ เพราะเราไม่มีความจำเป็นต้องตัด ระหว่างนี้ก็แซงหน้ามันซะเลย วางตรงนี้ ตรงนี้ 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 โอ้ย ตา สต็อปแป๊บ
อ่ะเอาแย่ในการ
โอเค ก็ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ย ดีกรอบ เนี่ย ดีกรอบ ดีกรอบเนี่ย
ง่ายอ่ะ
เอากำ หินไม่พอเลย มาช่วยต้าที่หินไม่พอเลยแป๊บ โอเค มากันต่อ มา แล้วเราก็ต้องเดินกลับกัน
บุ่ม
แล้วต้า
ไหนต่อวะเนี่ย
หลังจากนี้ถ้าแค่นี้มันสำเร็จก็นะ เออ ยังไงมันก็น่าจะสำเร็จนะ เพราะพี่เขาทำได้ เออ แล้วก็นะครับ
และกิจก็อาจจะเกิดมาถูก
อย่าลืมวางสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ วางตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนต้า ไอ้ไก่อะมันมุดเข้าไปตรงซอกนั้นอะแล้วรั่ว
เดี๋ยวกิจกิจกิจอันนั้นไปนะ แล้วมันต้องวางอันนี้ได้ป่ะเนี่ยเราวางไว้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อาทิตกแป๊บ แป๊บเดียว แป๊บเดียว ตก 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 ไหน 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 วางตรงไหน วางตรงไหน
เนี่ยเนี่ยไอ้ทางเนี้ยมาทางเนี้ยวางเปล่า
วางซะเลยนี่
อ่ะเออทันไปเลย
วางตรงนี้วางเลย
ไม่ใช่แล้ว
แล้วก็ ต่อไปเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน โอเค
เออตก
อย่างต่อไปก็คือเป็นแบบสแลบอะไรก็ได้นะ เอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งดิ เออ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราจะมาติดกระจกกันก่อน นี่วางตรงนี้ อย่าลืมวางสแลบด้วยนะ ไม่งั้นมันจะไม่ติด ไก่จะไม่ตาย โอเค วางกระจกตรงนี้ด้วย
วางสแลบก็กระจกวางยังอ่ะตรงไหนตรงนี้ใช่เปล่า
ก็วางตรงกล่องไง
เจออาจารย์อาจารย์
มันกดชิปวางไม่เป็นเลย โอเคมา ขั้นตอนต่อไป อาจจะ เจอ อะไรเนี่ย โอ้ วาง วางมั่วแล้วอาจจะ
อะไรเนี่ย
นี่ไง โอ้ย นี่ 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 โอเคประมาณนี้ก็น่าจะได้
แป๊บแป๊บแป๊บจิตจิตจิตช้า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  ช้าช้า
โอ้โห
ไม่ทันเว้ย
ไม่ต้องสวยมากก็ได้ สุดท้ายก็ทุบทิ้ง จะเอาสูงแค่ไหนก็ได้
แป๊บหนึ่ง ต้องทำอย่างนี้แหละ
โอเค มามามาสำหรับคนที่ปาไข่ไม่ได้ก็ต้องสูงสูงหน่อย ของผมเอาแค่นี้พอขี้เกียจทุบ โอเค ปาต่อรัวๆรัวๆโอ้โห ไก่ออกสองตัวเลย
แป๊บนึงนะเมื่อกี้ค้าง
ค่อยๆต้องค่อยๆปาเดี๋ยวไก่ออก
ได้เวลาปลาแล้ว ต้องมากิดมีหินสักก้อนหนึ่งไหม มาวางตรงนี้ให้หน่อย เอาละ อ่ะโอ้โหดูมันให้ตกไปด้วย ไอ้กิดมันตกลงไป
ไปเปิดในกล่องดิไปเปิดกล่องดิ
มันตกลงไป เออ อ่ะแล้วจะขึ้นยังไงล่ะโอ้โหปัญหาเยอะจริงๆนะ
โอ้โห อุ้ยไก่รัวๆเลยเมื่อกี้
อ๋อวางแล้วนี่หว่าอะไรเนี่ย แป๊บแป๊บ
แบบ
รอ
รู้สึกว่ามันจะปัญหาขอสูงๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะออกเยอะกว่านี้แล้วจะยุ่ง ง่ายไม่เป็นไรแล้วแค่อย่างนี้รัวๆไปเลย ทีเดียว งาบมารัวๆต่อรัวๆรัวๆรัวๆปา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 อย่างนี้ไม่เป็นไรแน่นอน
ไปแล้ว ไก่ไม่ออกเลยว่ะ ไก่เต็มเลยไก่เต็มบ้านเต็มเมือง
เออ น่าจะ สักยี่สิบกว่าตัวได้แล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยกิจแล้วทำไก่แล้วมันไปทำอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โห อะไรขึ้นไม่ได้อีกโอ้โหแบบแบบแบบ
แล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาต่อมา
ไก่ชอบเด้งอ่ะ
อืมไก่ ไก่มันโดน damage แล้วมันบินไง
จิตไก่แกมันเป็นยังไงวะเดี๋ยวเราไปไปข้างๆก่อนไก่แก อือหือตรงกลางเราเนี่ยไปข้างๆหมดเลย ผมเยอะแล้วมั้งเนี่ย
อ้าวโดนดูด ดูดหินแล้วอีก เดี๋ยว ขั้นตอนนี้แบบโคตรเสี่ยงเลยนะ บอกก่อนนะขั้นตอนเนี้ยแบบ โคตรนี่ไงเสี่ยง
เรียบร้อยไก่โคตรเยอะ
เสี่ยงจริงด้วย เอ้ยได้อีกจะอาจจะชีวิต
โอ้โหกินโอ้โหโอ้โห
ไก่ไก่
จังหวะนี้จะมัน
โอ้โหรอดแล้วครับ
ด้วยการ
รอดแล้ว รอดแล้ว
แล้ว
ไก่มันจะพยายามหนีไง เมื่อกี้ยุ่งนิดหน่อย โอ้ยปึ๊บ นี่ เออ
ทำไงเนี่ย
เรียบร้อย แล้วก็ทุบทิ้งให้หมด ทุบทิ้งให้หมด ไก่หนีไปได้นิดหน่อยช่างมันเถอะ เนี่ย ไม่นิดอะก็เยอะอยู่เหมือนกันที่หนีไปได้
เต็มบ้านเต็มเมือง
มีลูกไก่มาอยู่ตรงนี้ติดกับเราพอดีด้วย ยัดถังลาวาเข้าไปแค่นี้ก็พอแล้ว
เฮ้ยตกตกตกเฮ้ยไก่ไก่ไก่อย่าเพิ่งออกไก่อย่าเพิ่งออก
แล้วหลังจากนั้น ดูต้ามันจะรอดไหมเนี่ย อ้าว ไก่มาหาเราแทน ไปเถอะไป ถ้ายังไม่อยากตายไก่ไปไกลๆเลย
เฮ้ย
ถ้ายังไม่อยากตายอะ เรียบร้อย สแลบพอดีประมาณสิบแปด
เฮ้ยหัว
อัน ก็พอดีแล้ว
เฮ้ยปุ๊บโอเค
ตรงนี้ก็ทุบทิ้งไป
เรียบร้อย
โอเค เสร็จแล้ว
นี่ เดี๋ยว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 คุณคุณ
เสร็จแล้ว
จะวางให้หมดเลยใช่ไหมน่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนแป๊บ
กินแล้วไม่พอ
อะไรไม่พอ
ถ้าแหลม
สแลบ โอ้โห เออ แต่เราพอนะ ก็ไปคราฟมาเพิ่มสิ อะไรจะมันจะยากนักหนาเนี่ย สแลบเราหมดแล้ว
อะไร
เออ เออ รู้สึกเราจะขาดหนึ่งอัน เข้าบ้านแป๊บ เออ ช่างเถอะ ตรงนี้เปิดไปมันก็
ข้าพักเผื่อด้วยดิ
ตรงนี้เปิดไปมันก็ไม่เป็นไรหรอก
คงไม่เป็นไรหรอกว่ากิจเปิดไว้อย่างนี้แหละ
มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก มันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกแค่นั้นอะ
เดี๋ยวนะ
คงไม่เป็นไรนะน่าจะนะ
ของเราเต็มแล้ว น่าจะอีกอ้าวแล้วแย่งของเราไปอีก
เอาเข้าตัวเราเหรอ ปากซะเลยนี่ เอาไป
เฮ้ย
อีกซอกกินได้น่ะ โอ้ทำไมมันไม่ตกเนี่ย
อ้าวหล่น โอ้ย อะไรเนี่ยคลิปนี้ไร้สาระจริงๆครับคลิปนี้
แป๊บนะ ไปดูไข่ไก่ตรงฟาร์มไก่ก่อน โอ้ย ขี้เกียจเดินอีก เอา ขี้เกียจเดินไป
อะไรเนี่ยฮะ
ไป ไปดูดีไหม
เอา
เดี๋ยวโคตรไกลเลย
แล้วผมมากด เอฟ สิบเอ็ด เลยตอนนี้เนี่ย โอเคแล้วก็มาติดต่อเมื่อกี้ผมเปิดไปกด เอฟ สิบเอ็ด นะครับจบกันจบกัน
กันเลย เออ
จบกัน
รอ ไก่มันกลายเป็นแม่ไก่อ่ะ เออ ระหว่างเนี้ยทำอะไรรอดี
ก็ถือว่าสำเร็จหรือเปล่าวะ
ระหว่างเนี้ยทำอะไรรอดีเนี่ย โอ้โห จะคัดไปถึงตอนนั้นแล้วคนอัดก็เบื่อแย่เลยเออ อาจจะโหเกือบตกเกือบตกล่องตา
มาแล้ว
เกือบตกล่องของแกเนี่ยอะไม่เกี่ยวละตกละ
เอ้ย
อ่ะไม่ช่วยด้วยช่วยด้วย ทีพี
ไอ้ขี้เอ้ย
ทีพี ทีพีเออดีนะทีพีได้ ไม่งั้นนะทุบทีไก่ต้าหนีเลย
โอเค
ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ที่เหลือก็ใครจะตกแต่งยังไงก็แล้วแต่เออ
ก็คลิปนี้ก็ต้องเออขอ
ยังไม่จบยังไม่จบต้องให้
ไม่ใช่แล้ว ก็ขอตัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว ก็มากันต่อได้เลยนะครับก็
โอเคมามาต่อ ขี้เกียจรอครับเออขี้เกียจรอ
พวกเราได้ไปเก็บไข่จากฟาร์มไก่มาครับก็เรามาปลาเล่นกันดี
นี่ มาปลาเล่นกันเถอะมามาปลากันเถอะมาคนขี้เกียจปลาเองใช้ระบบตัวเองให้เป็นประโยชน์ครับ
โอ้ดูมันป่าโอ้โหดูมันทำอ่ะไก่
เอาไก่ฆ่า
ดูที่ไก่ไก่หายไปเลย
ไข่ไข่ไก่ฆ่าเออ
ไก่หาย
ไก่หาย ขอ มา ซึ่งมาปลาเองก็ได้ปลาเองก็ได้ ปลาเองก็ได้ปลาเองก็ได้ปลาเอง
ได้แค่นี้เลยนะครับก็
มาปลาเองก็ได้ มันก็สุ่มเหมือนกันอ่ะมันก็ไม่ต่างกันหรอกปลาด้วยมือกับปลาด้วยเครื่องเนี่ย ชาตินี้มันจะโตไหมเนี่ยไก่เนี่ย ลงมาดูแป๊บ
เออจะโตไปเนี่ยแล้วก็สองวันอีกวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ไข่โตเองแหละ
ยังไม่โตเลย อืม
ก็เราก็ต้องขอคัดคลิปกันต่อเลยนะครับก็ไว้เจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
ไว้เจอกันตอนเช้านะ
ตอนเช้าพรุ่งนี้นะ โอเคมากันต่อไก่ข้าโตแล้วแต่ยังไม่ออกไข่
โอเคมากันต่อครับไก่ผมก็นะเหมือนเดิม
ยังไม่โตเอ้ยโตแล้ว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 ตัวหนึ่งได้โตแล้วตัวหนึ่งมันดำดินมันดำดินอยู่
ยังไม่โตเลย ฮะ ไหนไหนไหน เออโตแล้ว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 
โอ้โหโตโตโคตรเยอะเลยโตแล้วโคตรเยอะเลยรอมันออกไข่ รอมันออกไข่รอมันออกไข่ถ้าแบบ
ผมขอปิดไอ้นี่แป๊บนะครับ
มันไก่ในนี้โตแล้วแต่ แม่ไข่มันยังไม่ออกไข่ให้ลาวามันเด้งมาทำอย่างนี้ได้ ตัวเข้าไปเลยปรับปรับเล่นเราเรานี่เล่นเลยเนี่ย เออ เรานี่เล่นโอ้โหแม่ไก่วาร์ปแม่ไก่วาร์ป
มา หายแหละ
แม่ไก่วาร์ปอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะโดนย่างเอาต้า
โอ้
เชื่อเถอะถ้าแม่ไก่วาร์ปมันจะโดนย่างเอา
ทำไมของแกมันโตเยอะโอ้โหของแล้วก็เดียวแหละ แล้วเมื่อไหร่แม่ไก่จะออก
คือแบบเล่นจนระบบค้างเลยขอหินคืนแป๊บ
ใช่ครับคิดเล่นจนระบบเขาค้างเลยนะครับ
เอ๊ะมันหายไปไหนสองอันนะอย่าบอกโดนลาวาย่างนะ
อะไรหายไปไหนสองอัน
เมล็ดอะเมล็ดข้าวอ๋อรู้แล้วเราให้มันผสมพันธุ์โอเค ดูดิ กว่าจะโต
ทำไมมันเยอะขนาดนี้
มันเยอะก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอก โยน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 
แหลกเลย
ข้าจะได้กินไก่ย่างแล้วเนี่ย
จะถึงอีกคืนนึงแล้วจะถึงอีกวันแล้ว
ระหว่างนี้ก็ โอ้โหหนึ่งนาทีเดี๋ยวไป
เซิร์ฟนาทีเซิร์ฟอีกอีกหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีจะไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวต้องไปรีเซิร์ฟรอบนึงอ่ะ เออ
เออ
เอางี้ได้ แล้วเราก็ต้องกด เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็ต้องไปนั่งตัดต่อโคตรเยอะแยะมากมาย
มันกระตุกกระตุก
มหาศาล
ใช่ ผมเผลอไปกด เอฟ สิบเอ็ด ตามจริงได้ลงไปเลยแล้วนั่นแหละผมเผลอไปกด เอฟ สิบเอ็ด เพื่ออะไรก็ไม่รู้
เออ help me ที พี แป๊บ ที พี แป๊บ
เฮลมี่
เอา เอาของด้วย
เอ้ยตก ที พี แบบ
เนี่ย มันชอบตกเล่น
อ้าว
มันชอบตกเล่นกัน เย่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 
อะไรเด็กแกล้งทำไมเนี่ย
ไม่ เมื่อกี้แบบเราเก็บพี่ลิน วาร์ปแกมาหาเราแล้วเมื่อกี้ เย่ นี่ผสมพันธุ์
ว้าวกี่ค่า
อย่างเงี้ยผสมพันธุ์โคตรง่ายเลย บางคนจะปิดไว้ก็ไม่ว่านะ เออ จริงๆอ่ะ ปิดแต่เราเปิดไป เพราะเราจะมาโยนของเล่นไง เออ เนี่ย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 
เอ้ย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 แล้วก็ขอเราได้อะไรเนี่ย
รอ เออ เซิร์ฟเวอร์โค้ด
อะเจอ
แป๊บนะ แป๊บครับ แป๊บครับ คัดแป๊บ โอเคมากันต่อนะ เมื่อกี้เซิร์ฟเวอร์โค้ด หนึ่งนาที มารีเซิร์ฟเสร็จแล้ว ชื่อตกเออ อยาก อยากกินไก่ย่างเร็วๆจังเลยเนี่ย
โอเคนะก็มากันต่อเลยนะครับอยากกินไก่ย่างก็เป็นว่านะมันสำเร็จแน่นอนแหละสำเร็จรุ่นร่วง
มาสำเร็จแต่ให้เขาดูเถอะ ให้ดูเถอะว่ามันสำเร็จจะได้เชื่อได้
เออ
สำหรับใครที่ไปทำใน Survivor แล้วไม่กล้าเสี่ยง
งั้นพวกเราก็ขอตัด
ทำให้ดูเลยมาว่ามันได้จริง
จะตัดคลิปไหมหรือว่าไม่ต้อง
ๆ เราไม่ต้องจะตัดนะจ้ะ เดี๋ยวมันจะออกไข่ตอนที่มันจะเราไม่รู้ไงมันจะออกไข่ตอนไหน
เราตัดเราตัด แต่เราตัดแล้ว
แต่ลูกไก่พวกนี้ก็ต้องรอตามเวลาไอ้พวกนี้โตโอ้โห
เราตัดไปแล้วน่ะ
ประเด็นโคตรเยอะ อ่ะงั้นเราตัดด้วย รอแป๊บ โอเคมากันต่อ มา มันจะออกตอนไหนไม่รู้จริงๆ
เดี๋ยวก็มากันต่อ
เมื่อกี้ไข่มันออกมาแล้ว
เมื่อกี้อ่ะเออออกไปแล้วนี่ไงออกแล้วนี่ไงเห็นไหม
เนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยออกแล้วออกอยู่แล้ว ออกอยู่แล้ว ของเราก็ออกสองอันรวดเลย
เออ เอาเป็นว่าอัน
เนี่ยเนี่ยออกอยู่แล้ว ออกอยู่แล้ว แต่ว่ารอไก่โตเพื่อแสดงว่ามันใช้ได้จริงๆ
เออ
นะ
โอ้โห
เนี่ยออกอยู่แล้วต้าออกอยู่แล้ว ที่ออกอะออกโคตรรัวเลย
ทำไมของเรามันไม่ออกเลย
ออกโคตรรัว ก็ของเรามันไก่มันโตก่อนแกไง
ของเราไม่ออกเลย
มันเลยออกมาก่อน
เออ ก็ถือว่าทำใช้ได้นะครับอ่าออกแล้ว
ก็ใช้ได้ ออกเออออกแล้วออกแล้ว ซึ่งระหว่างนี้ทุกคลิปมันจะมีเสียงไก่โหนกหูมาเวลาพวกเราอยู่บ้าน
ใช่ครับ
ไม่ทุบทิ้งหรอกอุตส่าห์ได้แหล่งอาหารชั้นยอด
ใช่แล้วก็แหลกด้วยนะ
อืมเดี๋ยวดูดูตรงพีนะก็สี่ร้อยมันก็ไม่ได้แหลกมากนะสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้แหลกมากนะ
เอเหนื่อย ไหน เออ
ค่าเอฟเฟกต์อะมันไม่ได้แหลกมากพี่ เออไม่มีปัญหาหรอกถ้าเทียบกับนู่นตอนที่อยู่เกาะนู่นน่ะเป็นพันอะโคตรแหลกเลยเป็นพัน
ถือว่ามันใช้ได้นะครับ
เออ
ก็นะ
ก็ใช้ได้ เออนี่คือหนังวัวที่แบบจะลองเอามามันเอามันมาปิ้งย่างในนี้
ก็ผมก็ขอ
ซึ่ง ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
เพียง
อย่าเพิ่งจบ ยังไม่ได้ทดลองเลยไอเนี่ยยังไม่ได้ทดลองไก่ย่างเลย
ก็ใช้ได้ไง
เออใช้ได้ นี่โอ้โห ออกก็ออกรัวเลยนะจะออกก็ออกรัวเลยนะ
อย่าเทละเถืออีก
เอาไป เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไก่ดิบ
ไก่ทิพย์ เออ
มันออกมันออกมันออกออกคนรัว
ไก่ไม่โตสักที
อืมมันก็ต้องรอเท่ากับไอ้ตรงนั้นนั่นแหละมา
ก็ขอตัดคลิปต่อนะครับไว้ลงไก่โตแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวเจอกันใหม่
รอไก่มันกลายเป็นไก่ย่างหรือไก่โตนี่แหละเออ แต่พอมันโตปุ๊บแม่ไก่ก็ออกไข่พอดีนั่นแหละนะ
โอ้โห
โอเค stop แป๊บ
ไม่น่าเลย
นี่นะครับนี่คือสภาพร่างกายของไอ้คนที่มัน
เอ้ยไม่น่าโยนให้เลยโคตรเซ็ง
ไอ้คนที่มันแบบกระโดดลงไปตรงเนี้ยแล้วมันก็โดนย่างเนี่ยกระโดดออกมาเนี่ยแล้วมันโดนย่างเนี่ยนะ
ไอ้กิ๊กเอาคืนมา สองอันสองอันเอามา
เออพิมพ์ผิด ตายเลย
สองอันเอามา
เออ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เอาไปซะ เอาไปซะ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  โอเคเนี่ยเมื่อกี้ต้าลงไปออกไข่พอดีเพื่อเลย โอเค stop ต่อ
เกือบตาย
ตก ตกตกตก ตกอย่าออกไข่ ตกอ้ายออกไข่
เจอ
อาจารย์ อาจารย์เออเออคือตัวลาวาปิ้ง
หาเฮ้ยไอ้กิบตกเหมือนกัน เราแบบลงน้ำดิเฮ้ยฉลาดแกล้งโง่อะ
ลงน้ำเออ แหม โอเค
โง่เลยนี่
ไหน
นี
ไหน่ดูด้วยไหน
นี่ดูเลยเอาผ้าห่ม้มาเลย
ไหนโอ ไก่ย่างเททำไมไม่มีขนเอ้ยทำไมไก่มันไม่มีขน
อ่า ไม่รู้เลยไม่รู้
แป๊บ เจอกับผม
นี่ไงเอ้ยผมนี่ก็เมื่อกี้นะครับโอ้โห
เมื่อกี้ มันโตของต้าแบบมันไม่รู้ว่ามันโตแล้วผมโยนเข้าไป
ผมกำลังดูพระอาทิตย์ตอนเที่ยงอยู่เลยเพลอๆโตเฉยเลย
ทีนี่แบบเนี่ยของผมก็ได้แล้วเนี่ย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 เดี๋ยวได้
เออไหนไปดูดิ
ดูดิดูดิไหนไหน
อ่าได้แล้ว
ได้แล้วเหมือนกันหนึ่งอันจะได้ขนนกด้วย
แต่ของเราน่าจะโดนขนนก
อุ้ยต้าของเราโคตรเยอะเลยเฮ้ยเราได้อีกแล้วมันโตอีกแล้วของเราอุ้ยสี่
ฮะ เฮ้ยทำไมมันเยอะจัง
โอ้โหโตโคตรเยอะเลยโตโคตรเยอะเลยงา
โอ้โห
โอ้ห้า
ก็มันว่า
ก็เป็นว่ามันใช้ได้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe
ใช้ได้นะ กดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็กดแชร์กันให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ตก ตก